วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านส้มป่อยค่ายเมืองแสนอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีพร้อมด้วยคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอนากลางและอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งนี้อำเภอนากลางและอำเภอสุวรรณคูหาประสบวาตภัยเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนและร่องมรสุมพัดผ่านระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน ห้า อำเภอ สิบสาม ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน สองพันสามสิบสี่ ครัวเรือนบ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลังและเสียหายหนัก สามร้อยแปดสิบหก หลัง จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังบริเวณพื้นที่ที่เกิดวาตภัยเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรอีกจำนวน ห้า ครัวเรือนการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น